นัตตี้มาติดกล้อง เอาแฟลชมาพี่จะเป็นคนส่อง
แฟนอันนี้ก็พอแล้ว สวัสดีครับตอนนี้ก็เลิกงานแล้วนะครับ
แคปชั่นว่า FC รอถ่ายรูปเยอะมากแฟนไปคนหลายๆได้เยอะแฟนของเรา
ครับ
เปิดแฟลช
มันได้แค่นั้นแหละ พี่บีถ่ายรูปเลยก็ได้ไหม เลิกงานแล้วนะครับ FC มารอถ่ายรูปหลังเวทีนะครับผมเต็มเลย ต่อคิวอยู่นะครับ กำลังต่อคิวอยู่
ไม่บอกว่า
ฟินแหง ทำงานเหนื่อยๆก็ต้องดม จะไปยังไง
ครับ
ต่อแถวอยู่นะครับ พอดีเจ้าภาพเขาจัดแถวให้ต่อแถว ต้องต่อแถวรอนะฮะ
หนึ่งสองสาม เรียบร้อย ครับ หนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ ได้
ฟินแหงฟินโอ้ยเนาะ
หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
คือกาฟินแห้ง
หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
ขอคิวด้านนู้นนะครับ
สวัสดีครับบิ๊ก
เขามียาดมฟินแห้งด้วย
มีอารมณ์ฟินแฮงอุ้ย
มองก็นะครับหนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
ตัวจริง น้องอะไรน้องอะไรนี่
เราใช่เราเรานะคุณ
โอ้ยเสือแล้วน่ารักมากสนุกไหมครับสนุกไหม ครับผม
สนุก น้องอะไรนะ
มาเนี่ย
เอาอันนี้มันทานสเลดไม่ใช่หรอ
อะไร
ก็ได้เปิด
คือกิเลสไทยด้วย
บอกว่าไปเปิดท่าสเลดสแกนว่ากัน
สแกนหน้าผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์
หนึ่งสองสาม ขอบคุณครับ
มาหลังเวทีนะครับผมใครจะมาถ่ายรูปมาต่อคิวที่หลังเวทีเลยนะครับตอนนี้ไปคิวถ่ายรูปอยู่หลังเวทีนะครับ
ที่ช่องแปดเนี่ย หนึ่งสองสาม เรียบร้อยครับ
แม่ไปคุยกับคนนั้นเลยเฮ้ย
บอสอนุญาต
หนึ่งสอง ครับ
ครับ
โตเกียวมิวสิคซีซั่น2
เกี่ยวมาก ใส่อะไรนี่ ครบเลยได้เสื้อแล้วนะ เสื้อก็ได้อย่าดมก็ได้แม่ เลิศมาก เออ เขาแต่เขาจะขึ้นมานี่อยู่เขาบอกเขาจะขึ้นมานี่อยู่เขาบอก ใช่ ขอบคุณนะครับ คือเท่าไหร่จี
2,200ครับ น่ารักใส่ใจ FC บอสบิ๊ก เนี่ยครับบอสเหมือนดารามากเลยวันนี้
สวัสดีครับ เชิญเลยครับมาเลยครับ ม่อนบอเนี่ยจะได้เน่าแท้
ไปตอนนี้ทันไหมถ้าอยู่หน้างานมาตอนนี้ทันอยู่นะครับ ถ้าอยู่หน้างานมาตอนนี้ทันอยู่นะแต่ถ้าเกิดว่าอยู่บ้านก็น่าจะไม่ทันนะครับผมพอดีคอนเสิร์ตลงแล้วนะครับตอนนี้ เลิกคอนเสิร์ตแล้วครับพี่น้องก็เลยจะกลับแล้วนะครับผมคอนเสิร์ตลง 4 ทุ่มครึ่งนะวันนี้นะ
เชิญเลยครับสวัสดีครับ อุ้ยยาดม ฟินแหง
ฟินแหงทุกคนเลยวันนี้นะ
เรียบร้อยครับ
นี่เหรอฮะ ขอบคุณครับไม่ได้เสียนะเนี่ย อันนั้นเดี๋ยว อยู่เมืองไหนนี่ ไปทุกปี อันนี้เริ่มญี่ปุ่นมาก ใช่ไหม
จะหมดแล้ว
ไป
เรียบร้อยครับ
เรื่องไหนครับ
ไอ้แซมปวดไหล่เหรอ
ครับผม
ไม่ใช่
แม่มา
กระเป๋า ฟังครับขอบคุณครับ อันนี้หลังเลิกงานนะครับผมพี่น้องหลังเลิกงานเด้อ ขึ้นเวทีแล้วนะครับผมตอนนี้อันนี้คือลง ไปไหนต่อวันนี้ไปนอนที่ ที่พักครับ ที่พักแถวนี้แหละครับผมตอนนี้ วอวินครับพี่น้องมื้ออื่นเจอกันอยู่บางแสนนะครับผมพี่น้อง วันนี้เจอกันที่บางแสนนะ ชาวบางแสน
แม่บอกโค้ชมาหาหน่อยได้ไหม
อบอุ่นใส่ใจ FC ครับแม่นแล้วครับพี่น้องแม่นแล้ว
เรียบร้อยครับ
ขอบคุณนะครับขอบคุณหลายครับผมหมดแล้วแม่นบอ ขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับบ๊ายบาย
หมดแล้วครับ บ๊ายบายครับ